FK-3 คือขีปนาวุธพื้นสู่อากาศระยะกลางที่ถูกพัฒนาขึ้นโดยประเทศจีน เพื่อใช้ในการป้องกันภัยคุกคามทางอากาศในระดับยุทธศาสตร์ ระบบนี้เป็นเวอร์ชั่นส่งออกของ HQ-22 ซึ่งเป็นหนึ่งในระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ก้าวหน้าที่สุดของจีนในปัจจุบัน ด้วยสมรรถนะที่ครอบคลุมทั้งการสกัดกั้นเครื่องบินรบจรวดร่อนและโดรนทำให้ FK-3 ได้รับความสนใจจากหลายประเทศรวมถึงภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ FK-3 ถูกออกแบบมาเพื่อตอบสนองต่อความต้องการระบบป้องกันภัยทางอากาศที่มีประสิทธิภาพสูงแต่มีต้นทุนการใช้งานที่คุ้มค่าโครงสร้างขีปนาวุธมีความยาวประมาณ 7 เมตร เส้นผ่านศูนย์กลางราว 0.4 เมตร น้ำหนักรวมกว่า 1,300 กิโลกรัม ใช้การขับเคลื่อนด้วยเชื้อเพลิงแข็งทำให้สามารถพร้อมยิงได้อย่างรวดเร็ว ตัวแท่นยิงของ FK-3 ติดตั้งบนรถบรรทุกแบบเคลื่อนที่ได้ Teletransporter Launcher ที่มีความคล่องตัวสูงสามารถเคลื่อนย้ายและจัดวางในพื้นที่ยุทธศาสตร์ได้อย่างยืดหยุ่น FK-3 มีระยะยิงสูงสุดประมาณ 100 145 กิโลเมตร ขึ้นอยู่กับรุ่นหัวรบและเป้าหมาย และสามารถทำการสกัดกั้นเป้าหมายที่มีความสูงตั้งแต่ 50 เมตร จนถึง 27 กิโลเมตร ความเร็วของขีปนาวุธสามารถพุ่งได้สูงสุดกว่า Mach 4 ทำให้มีเวลาตอบสนองต่อภัยคุกคามได้เพียงไม่กี่วินาที ความแม่นยำของ FK-3 อยู่ในระดับสูง ด้วยค่าความคลาดเคลื่อน เซตเพียงไม่กี่เมตร ช่วยเพิ่มโอกาสสกัดกั้นเป้าหมายได้สำเร็จแม้ในสภาพการรบที่ซับซ้อน หัวใจของระบบ FK-3 คือเรดาร์ตรวจจับและชี้เป้ารุ่นทันสมัย ที่สามารถติดตามเป้าหมายได้ พร้อมกันหลายสิบเป้าหมาย และเลือกทำการสกัดกั้นได้พร้อมกันสูงสุด 62 เป้าหมายขึ้นอยู่กับการตั้งค่าภารกิจ เรดาร์ใช้เทคโนโลยี Phased Array ทำให้สามารถปรับมุมตรวจจับได้อย่างรวดเร็ว และต้านทานการรบกวนทางอิเล็กทรอนิกส์ ECM ได้ดีนอกจากนี้ยังสามารถเชื่อมโยงข้อมูลกับศูนย์บัญชาการและระบบป้องกันภัยอื่นๆ เพื่อสร้างเครือข่ายป้องกันฟ้าแบบรวมศูนย์ หัวรบของ FK-3 เป็นแบบระเบิดแรงสูง High Explosive Fragmentation น้ำหนักประมาณ 180 กิโลกรัม พร้อมระบบจุดระเบิดแบบใกล้เป้าหมาย Proximity Fuse และระบบจุดระเบิดด้วยการชน Impact Fuse ทำให้สามารถทำลายเป้าหมายได้ทั้งจากแรงระเบิดและสะเก็ดกระสุน เทคโนโลยีการนำวิถีของ FK-3 ใช้ระบบนำวิถีแบบผสม SEMI Active Radar Homing Command Guidance ซึ่งช่วยเพิ่มโอกาสโจมตีสำเร็จแม้ในสภาพแวดล้อมที่มีการรบกวนสัญญาณ ความสามารถในการรับมือภัยคุกคามหลากหลาย ระบบ FK-3 ถูกออกแบบให้รับมือกับภัยคุกคามหลากหลายประเภท ได้แก่ เครื่องบินรบความเร็วสูง ขีปนาวุธร่อน Cruise Missiles เฮลิคอปเตอร์ติดอาวุธ โดรนโจมตีและลาดตระเวน ความสามารถนี้ทำให้ FK-3 เป็นระบบที่เหมาะสำหรับปกป้องเมืองสำคัญฐานทัพและโครงสร้างพื้นฐานยุทธศาสตร์ การใช้งานและการปรับตัวให้เข้ากับภูมิภาค ระบบ FK-3 ถูกออกแบบให้ใช้งานได้ง่าย และบำรุงรักษาต่ำ เมื่อเทียบกับระบบตะวันตกสามารถทำงานได้ในสภาพภูมิอากาศร้อนชื้นเช่นเดียวกับในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แท่นยิงแบบเคลื่อนที่สามารถใช้งานบน